ข่าวด่วนครับทุกคน มาลุ้นติดอันดับโลกต่อนะครับสำหรับมิวสิกวิดีโอยอดนิยมครับ สาวส่ำน้อยคอยฮัก น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง วันนี้ FC แฟนคลับครับอย่าเพิ่งถอยนะ วันนี้อุ้มอิ้มได้ไปสำรวจเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับวิดีโอมิวสิกยอดนิยมทั่วโลกครับทุกคน100อันดับครับ มีเพลงไทยครับทุกคนที่ได้ขึ้นไปอยู่อันดับที่ 47 แล้วเป็นเพลงผิดตั้งแต่เริ่มแรกนะครับทุกคน ได้มีการขึ้นไปอยู่อันดับที่ 47 เรียกได้ว่า โอ้โหเนี่ยทุกคนตอนนี้เนี่ยแฟนคลับ FC ก็ลุ้นนะครับว่าเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง จะไต่ไปถึงอันดับโลกหรือเปล่านะครับ เมื่อวานนี้ครับทุกคนต้องบอกว่ามิวสิกวิดีโอยอดนิยมทั่วโลกเนี่ยเขาประมวลนะครับในวันที่ 27 ครับ และวันนี้กำลังประมวลผลวันที่ 28 นั่นก็คือเขากำลังประมวลผลวันที่เพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยปล่อยเมื่อวานนี้นั่นเองครับทุกคนมาลุ้นเดี๋ยวอิ่มข่าวกระแสจะส่องเรื่อยๆก็แล้วกันนะทุกคนถ้าติดอันดับเนี่ยจะรีบนะครับมารายงานให้กับ FC แฟนคลับ ได้ฟังได้ชมกันเลยครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้พวกเรานะครับก็เข้าไปดันวิวเพลงของน้องกันต่อครับทุกคนให้ติดอันดับโลกกันเลยทีเดียวนะครับและตอนนี้ครับทุกคนอย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับว่าเหล่าบรรดายูทูบเบอร์ทั่วโลกเนี่ยก็กำลัง react เพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเรียกได้ว่าทั่วโลกกันเลยทีเดียวครับและตอนนี้ก็มีมาเพิ่มเรื่อยๆเนาะหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยสร้างปรากฏการณ์นะครับติดหนึ่งในมาแรงครับทุกคนนะภายในไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับปังมากๆลูกสาวครับทุกคนด้วยเพลงที่เพราะนะครับด้วยเพลงที่ติดหูนะครับทุกคนก็แฟนคลับเนี่ยฟังวนไปวนมาครับแล้วก็แฟนคลับ FC ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทั่วโลกเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ช่วยกันดันเพลงนี้ให้ทะลุ1ล้านภายในไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเองครับทุกคนปังมากๆกันเลยทีเดียวครับและตอนนี้ก็มาลุ้นระดับโลกไปเลยครับทุกคนอย่างที่บอกว่าในเรื่องของการขึ้นชาร์ตเนี่ยอุ้มอิ่มข่าวกระแสไม่ห่วงเลยเพราะว่าตอนนี้นะครับเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ถูกขอเยอะมากๆใน FM ต่างๆหรือว่าในเรดิโอต่างๆครับทุกคนเชื่อว่าเร็วๆนี้นะครับเพลงของน้องเนี่ยขึ้นชาร์ตในประเทศไทยอย่างแน่นอนนะครับทุกคนรวมถึงอันดับโลกซึ่งต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็ไปอันดับที่ 17 มาแล้วครับทุกคนต้องบอกแบบนี้เลยว่าเอิ้นฮักนางเอกน้อยเนี่ยไปสูงสุดอันดับที่ 17 ระดับโลกนะครับและเพลงนี้นะครับอุ้มอิมเชื่อว่าไต่อันดับขึ้นไปอันดับโลกแน่นอนครับทุกคนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย วิวต้องพุ่งเรื่อยๆนะทุกคนต้องพุ่งเรื่อยๆต้องแบบว่าไม่นิ่งนั่นเองครับทุกคนอย่างที่เมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้นะครับก็มีแฟนคลับหลายคนเนี่ยเฝ้ารอนะครับทุกคนกับยอดวิวที่จะทะลุล้านนะครับปรากฏว่าทะลุล้านกลางดึกนั่นเองครับทุกคนเนาะปังมากๆกันเลยทีเดียวนะครับเหมือนที่ลูกสาวขอมาเลยอุ๋งอิ๋งนะดันดันเพลงหล่าให้ติดหนึ่งในมาแรงขอ1วัน1ล้านวิวนะครับโอ้โห แล้วก็พ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับก็คือไม่ทำให้น้องผิดหวังจริงๆครับสำหรับสาวส่ำน้อยคอยฮักนะครับต้องบอกว่าอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนี่ยก็ปลื้มใจในตัวลูกศิษย์แบบสุดๆนะครับและยังเผยอีกครับทุกคนว่าการแต่งเพลงนี้ขึ้นมาเนี่ยต้องดูศิลปินเป็นหลักด้วยใช่ไหมครับทุกคนพอดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยว่าน้องมีความสามารถแล้วอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ก็ใส่เต็มเลยครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นคำร้องทำนองต่างๆอย่างที่บอกว่ายากมากแล้วก็บางคำเนี่ยอุ้มอิ่มก็คือเอาอย่างนี้ดีกว่าครับทุกคน YouTube งง ทุกคนไปดูคำแปลนะครับจากไทยเป็นอังกฤษจากอังกฤษเป็นไทยเนี่ย YouTube งงคือไม่รู้ว่าจะแปลอะไรดีคือคำมันยากมากๆเลยเมื่อวานนี้ทำเอายูทูบเบอร์ หลายๆท่านเนาะอยู่ต่างประเทศก็คือ stun ไปเหมือนกัน กับเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพลงนี้เพราะว่าคำเยอะแล้วก็ต้องบอกว่าทำนองต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสนุกสนานเนาะทุกคนแล้วก็หลายคนก็เลยหลุดโฟกัสไปเลยกับคำร้องก็เลยแบบเต้นอย่างเดียวเลยถ้าสังเกตเมื่อวานนี้ยูทูบเบอร์ที่ออกมา react นะครับเพลงของน้องเนี่ยเขาจะไม่ค่อยโฟกัสเรื่องคำเท่าไหร่นักเขาจะโฟกัสในเรื่องของ ดนตรีนะครับ accessory ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมากกว่าอย่างที่บอกว่าโอ้โหจัดเต็มมากๆไม่ว่าจะเป็นแดนเซอร์ต่างๆครับทุกคนแล้วก็ชุดของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย2ชุดด้วยกันเมื่อวานนี้นะครับที่ sync เพลงนี้ก็ถือได้ว่าปังมากๆนะครับทุกคนแล้วก็ได้ดูอุ๋งอิ๋งแบบเต็มอิ่มเนาะซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราจะได้ฟังเพลงน้องกับการที่แบบมี MV มีพระเอก MV นางเอก MV อะไรแบบนี้ครับทุกคนแล้วไม่ได้ดูน้องแบบเต็มๆแต่ เพลงนี้นะครับน้ำเพชรสตูดิโอก็คือจัดให้จัดหนักเลยนะก็คือได้ดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยใน MV แบบเต็มๆกันเลยทีเดียวครับมีการ sync 2ชุดด้วยกันนั่นเองครับโอ้โหเมื่อวานนี้อุ้มอิมก็มีโอกาสได้ไปดูเหล่าบรรดาพี่ๆยูทูบเบอร์เนาะที่ออกมา react กันต่างประเทศเนี่ยเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยพลังเสียงมาเต็มมากๆและคำร้องทำนองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยากแล้วก็เขาชื่นชม accessory ในการ มีแดนเซอร์นะครับมีนางรำต่างๆที่มารำด้านหลังอุ๋งอิ๋งนะครับแล้วก็ชมในความสวยงามนะครับทุกคนของชุดอุ๋งอิ๋งอย่างที่บอกว่าเมื่อวานนี้ก็มาแบบในมาดนางพญาลำเพลินกันเลยทีเดียวครับทุกคนเนาะก็ ปังมากๆแล้วก็วันที่1นี้นะครับเห็นพ่อโจบอกว่าจะทำโชว์ใหม่ให้กับน้องด้วยนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วนะครับตอนนี้เขาเริ่มขายบัตรกลุ่มปิดแล้วแล้วก็ในช่วงนี้นะครับทุกคนใครที่สามารถเดินทางไปที่บ้านน้องในบุญกฐินเนี่ยก็ไปชมโชว์น้องแบบสดๆได้ครับทุกคนเนาะต้องบอกว่าน่าจะเป็นโชว์นะครับทุกคนสาวส่ำน้อยคอยฮักนี่แหละที่พ่อโจเนี่ยจะจัดหนักจัดเต็มนะครับให้กับลูกสาวอย่างแน่นอนครับทุกคนเนาะก็ถือว่าพ่อโจเนี่ยโอ้โหทุ่มทุนสร้างสุดๆนะสำหรับเพลงเพลงนี้นะทุกคนแล้วก็เป็นอาหารจานด่วนแล้วก็เป็นอาหารจานคุณภาพมากๆเลยนะครับที่เสิร์ฟแฟนๆในเมื่อวานนี้นั่นเองครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้ยอดวิวไหลเรื่อยๆเนาะมุ่งสู่นะครับทุกคน 1,500,000 วิวแล้วโอ้โหปังมากอันนี้ยังไม่ถึงข้ามวันกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนและยอดวิวเนี่ยไหลแบบเรื่อยๆจริงๆนะครับไหลแบบ เนิบๆเรื่อยๆนะครับทุกคนเนาะถ้าทุกคนเข้าไปดูกันแบบเรียลไทม์ตอนนี้คือยอดวิวเนี่ยพุ่งไม่หยุดเลยด้วยเพลงที่เพราะด้วยเพลงมหาชนด้วยนะครับก็เลยทำให้เพลงนี้เนี่ยทุกคนเนาะกลายเป็นที่รู้จักของใครหลายๆคน แล้วก็ตอนนี้หลายๆคนเนี่ยแห่นะครับไป cover กันเยอะแยะมากมายแล้วนะไม่ว่าจะเป็น ศิลปิน ต่างๆครับทุกคนที่เหมือนกับว่าแชทมาขออนุญาตพ่อโจเนี่ยร้องเพลงนี้นั่นเองนะครับปังมากๆนะครับทุกคนก็มาลุ้นอันดับโลกกันนะครับวันนี้เดี๋ยวอิมข่าวกระแสจะเข้าไปส่องอยู่บ่อยๆนะมีเพลงไทย1เพลงที่ติด47แล้วหวังว่านะครับทุกคนของอุ๋งอิ๋งเนี่ยจะติดอันดับเช่นเดียวกันนะครับทุกคนเนาะสำหรับระดับโลกเพราะฉะนั้นแล้วเข้าไปดูกันเรื่อยๆนะครับทุกคนเอาให้ติดอันดับโลกไปเลย100มิวสิกวิดีโอยอดนิยมครับทุกคนจะเป็นของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไหมก็ต้องมารอติดตามกันนะครับดันให้ทะลุอันดับโลกไปเลยนะสำหรับวันนี้นะครับทุกคนแล้วก็ในด้อมอุ้มอิ่มข่าวกระแสตอนนี้ก็มีการเข้าไปดูเรื่อยๆเนาะทุกคนเนาะสำหรับเพลงนี้นะครับซึ่งแม่ๆแฟนคลับเนี่ยก็ฟังกันวนไปวนมานะครับทุกคนด้วยเพลงที่เพราะด้วยถ้าเป็นเสียงอุ๋งอิ๋งอ่ะทุกคนแฟนๆเนี่ยก็ให้การตอบรับดีมากๆเลยเนาะไม่ว่าน้องจะร้องเพลงอะไรและยิ่งเป็นเพลงที่เป็นท่วงทำนองที่แบบเราไม่ค่อยได้เห็นน้องร้องสักเท่าไรนักลำเพลินนะครับและอันนี้ก็คือเป็นผลงานที่ท้าทายความสามารถน้องแบบสุดๆนะครับทุกคนก็หลายคนก็ให้การ support นะครับให้การต้อนรับดีมากๆสำหรับเพลงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดันไปอันดับโลกกันครับทุกคนวันนี้นะเอาให้ทะลุนะครับ2ล้านวิวไปเลยสำหรับวันนี้ยังไม่ครบวันเลยนะครับทุกคนก็ เป็นพรุ่งนี้เนาะ30ใช่ไหมครับทุกคนก็จะครบ1วันนะครับอันนี้ก็คือแบบโอ้โหยังไม่ถึงครึ่งวันเลยอะทุกคนเนาะล้านแตกแล้วสำหรับอุ๋งอิ๋งครับทุกคนยังไม่ถึงครึ่งวันของ YouTube เลยอะปังมากๆกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับใครนะครับทุกคนยังไม่ได้ไปฟังเพลงของน้องนะครับสาวส่ำน้อยคอยฮักครับทุกคนก็อย่าลืมเข้าไปฟังเข้าไปเชียร์เข้าไปแชร์ได้นะทุกคนแล้วก็อย่าลืมเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะๆตอนนี้คอมเมนต์เนี่ยทะลุแสนไปแล้วสำหรับสาวส่ำน้อยคอยฮักครับทุกคนก็ขอให้ปังๆดังๆเปรี้ยงๆนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ